ค่ะ เข้ามาสู่ขั้นตอนในการติดตั้ง WordPress นะคะ หลังจากที่เราได้ทำการดาวน์โหลดไฟล์ WordPress แล้วมาวางไว้บนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาขั้นตอนในการติดตั้งนะคะ ให้เข้าไปที่เบราว์เซอร์ค่ะ แล้วพิมพ์คำว่า localhost ค่ะ เราจะได้หน้าต่างของ XAMPP นี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้เราไปที่ พี เอช พี MyAdmin ค่ะ เพื่อที่เราจะได้ทำการสร้างฐานข้อมูลให้กับเว็บไซต์ของเราได้ เพื่อเก็บข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเว็บไซต์ของเราลงไปนะคะ โดยเราจะให้กดคำว่า new ค่ะ เพื่อสร้างฐานข้อมูล ให้เราใส่ชื่อฐานข้อมูลที่เราต้องการสร้างนะคะ ในที่นี้เราจะใช้ชื่อว่า WordPress ค่ะ และให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ เป็น ยู ที เอฟ แปด Unicode ซี ไอ ค่ะ แล้วจากนั้นให้เรากด Create เพื่อทำการสร้างฐานข้อมูลค่ะ เมื่อเราทำการสร้างฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้ว มันจะขึ้นมาด้านข้างตรงนี้นะคะ ที่มีชื่อว่า WordPress ค่ะ ต่อมาเราจะทำการติดตั้ง WordPress โดยให้เรามาเข้าที่เบราว์เซอร์นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า localhost slash ตามด้วยโฟลเดอร์ที่เราเอ่อได้วางลงไปนะคะ ก็คือโฟลเดอร์ WordPress ตรงนี้จะมาเข้าสู่หน้าหน้าที่เราจะทำการติดตั้ง WordPress ลงบนโน้ตบุ๊กเรานะคะ แล้วจากนั้นให้เรากดเริ่มทำงานได้ <coughs> ค่ะ ให้เรากรอกข้อมูลนะคะ โดยชื่อฐานข้อมูลของเราก็คือชื่อฐานข้อมูลที่เราได้ทำการสร้างไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือชื่อ WordPress ชื่อผู้ใช้ให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ที่ตอนเราติดตั้ง XAMPP นะคะ ก็คือของเราใช้คำว่า root ค่ะ ส่วนรหัสผ่านในตอนติดตั้ง XAMPP ของเรานะคะ คือเราไม่ได้ใส่ แล้วจากนั้นให้กดส่งค่ะ ต่อมานะคะ ให้คลิกดำเนินการติดตั้งค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้หัวเอ่อหัวข้อหัวข้อเว็บไซต์นะคะ ตรงนี้แล้วแต่ว่าเราจะสร้างเว็บไซต์อะไรนะคะ ในที่นี้เราเขียนว่า WordPress ชื่อผู้ใช้นะคะเป็นแอดมิน ส่วนรหัสผ่าน เราตั้งตามใจเราได้เลยค่ะ แล้วก็ยืนยันการใช้รหัสผ่านนะคะ กรอกอีเมลลงไปค่ะ แล้วก็ให้คลิกว่าไม่อนุญาต Search Engine แสดงเว็บนี้ในการค้นหานะคะ แล้วก็กดติดตั้ง WordPress ค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้ทำการ เมื่อเราได้ทำการติดตั้ง WordPress เรียบร้อยนะคะ มันจะขึ้นหน้าสำเร็จค่ะ เราสามารถเข้าสู่ระบบ เพื่อที่เราจะเข้าไปแก้ไขสร้างเว็บไซต์ของเราได้เลยค่ะ ตรงนี้ชื่อผู้ใช้ของเราเมื่อกี้เราเป็นแอดมินนะคะ รหัสผ่าน เข้าสู่ระบบคลิกเข้าสู่ระบบค่ะ เมื่อเราเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เราจะโผล่หน้าแดชบอร์ดคือเป็นหน้าควบคุมการทำงานการสร้างเว็บไซต์ของเรานะคะ เราจะมาสอนวิธีการแก้ไขสร้างเว็บไซต์ของเราในเรื่องบทต่อไปนะคะ นี่คือวิธีในการติดตั้ง WordPress ลงบนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะคะ